สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายน มาดูดวงของชาวสิงห์ในเดือนนี้กัน สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาจนถึง สิบหก กันยา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่สิงห์ อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณยังจรเป็นเกษตรทับลัคน์คุณอยู่ ทำให้คุณมีอิสระในตัวเอง มีอิสระในความคิด มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความมุ่งมั่น มีความอดทนมากขึ้น อันนี้เป็นข้อดีนะ แต่ว่าอังคารที่จรร่วมด้วยทำให้คุณอาจจะต้องเหนื่อยในการแก้ปัญหา มันจะมีอุปสรรคเข้ามาเป็นระยะระยะ อังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุ เพราะฉะนั้นเส้นทางที่คุณจะพาตัวเองไปสู่ความมั่นคง ที่จะวางรากฐานให้ชีวิตคุณเป็นปึกแผ่นในอนาคต อังคารเจ้าเรือนสุภะ เส้นทางที่จะพาตัวคุณให้ประสบความสำเร็จ มันไม่ง่าย มันเหนื่อย มันต้องฟันฝ่า แต่ถึงที่สุดแล้วคุณจะพบกับชัยชนะ และคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจ นอกจากนั้นแล้วคุณยังมีตัวช่วยชั้นดีคือดาวพฤหัสที่จรเล็งลัคน์แล้วก็เล็งอาทิตย์ตนุลักษ์ของคุณอยู่ เป็นคู่มิตรใหญ่ทำให้คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาทั้งเรื่องการงาน ทั้งเรื่องการเงิน ทั้งเรื่องความสำเร็จ ผู้ใหญ่เองก็ส่งเสริมสนับสนุน ในเรื่องของการงานดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานของคุณตอนนี้จรอยู่ในภพการเงิน ร่วมกับพุธคู่ธาตุน้ำของเขา เพราะฉะนั้นคุณจะมีงานทำไม่ขาดมือ มีคนช่วยเหลือสนับสนุน การงานของคุณยังทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำ คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่จะได้งานแบบบิ๊กล็อต คือได้งานหนึ่งนี่ตั้งตัวได้เลยอะไรแบบนั้นนะ ราหูเจ้าเรือนปัตตนิที่จรอยู่ในเรือนการงานของคุณ ราหูเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวมัวเมา มันทำให้คุณยิ่งบ้างาน คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับวิธีการทำงานให้ลงตัวมากขึ้น ให้สร้างผลประโยชน์ได้มากขึ้น เพศตรงข้ามจะช่วยเหลือเกื้อกูล การงานคุณจะราบรื่น ดวงงานคุณกำลังขึ้น ในเรื่องของการเงิน ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินจรเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งอุด ร่วมสุขคู่ธาตุน้ำ แล้วพุธเป็นเรือนเป็นเรือนเป็นพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วย เอาใหม่ พุธเป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งคุณเนี่ยเงินต่อเงินเลยนะ เงินสองเด้งเลย ทั้งรายได้หลักรายได้รอง คุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสที่คุณจะได้จากเงินก้อนโต มีโชคลาภ การเงินของคุณจะมีความมั่นคงตั้งเนื้อตั้งตัวได้ หลายๆคนนี้เรียกว่าขยับฐานะร่ำรวยขึ้นได้เลยนะ ลงทุนมีกำไรดี การเงินของสิงห์สะพัดสะพรั่งมากจริงๆ ในเรื่องของความรักการที่คุณทำงานหนักมากเกินไป อาจจะทำให้ความรักมีปัญหาได้เหมือนกัน อาจจะมีการแง่งอนเกิดขึ้น หันกลับมาเอาใจใส่ดูแลคนรักของคุณด้วย อย่าละเลยคนใกล้ตัว ความรักที่มันจืดจางบางทีเป็นเพราะคุณลืมเอาใจใส่ ลืมถนอมน้ำใจคนใกล้ตัวนี่แหละ ไปดูแลไปเอาใจใส่คนอื่น เกรงใจเขาเนี่ยพอคนใกล้ตัวแล้วคุณละเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นหันกลับมาดูแลเอาใจใส่กัน โดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพของคนรักคู่ครองคุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ไม่สบายได้ คุณที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสที่จะได้เจอนะ พฤหัสเล็งรักจะได้เจอคู่ดี ได้เจอคนดี เจอกันในแวดวงการงานของคุณหรือว่ามีคนแนะนำให้รู้จัก คนที่เข้ามาจะเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบดี วันที่หกกันยา ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนพันธุ และเจ้าเรือนสุภจรเข้าพบการเงิน ดาวเป็นมหาจักร มหาจักรจะมาเสริมทำให้การเงินและการงานของคุณยิ่งดีมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่มันจะทำให้คุณเหนื่อย เพราะมหาจักรเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยต้องลุยกันแบบสุดชีวิต ทำอะไรคุณยังมีคนสนับสนุน แต่อังคารที่จรเจอพุธ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่วิวาทะ เป็นดาวศัตรูกันทางคำพูดการโต้เถียง ชาวสิงห์คุณระวังเรื่องของคำพูด อย่าพูดทุกอย่างที่คิด เพราะจะมีเรื่อง แต่ถ้าคุณคิดทุกอย่างที่คุณพูด คุณจะได้เงิน คุณจะได้ผลประโยชน์ เลือกเอาดีๆ รวมถึงในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะ จะทำอะไรเอาให้ชัด ยิ่งกลางเดือนไปแล้ว พุธจะเดินถอยหลัง คุณจะยิ่งมีปัญหาในเรื่องของคำพูดเรื่องของเอกสารสัญญามากขึ้น สื่อสารแล้วเข้าใจไม่ตรงกัน พูดอย่างหนึ่งเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วถ้าคุณต้องทำสัญญาที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาเรื่องบ้านเรื่องรถยิ่งต้องตรวจดูให้ดีนะ มันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เรื่องการเงินคุณดีมากๆ เรื่องการงานคุณกำลังจะดีมากๆ เพราะฉะนั้นคุณโฟกัสที่เรื่องเงินเรื่องงาน ระวังเรื่องของคำพูดเอกสารสัญญาเรื่องอารมณ์ คุณจะแฮปปี้มากๆในเดือนนี้ วันที่แปดกันยา ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และศุกร์เจ้าเรือนการงานของคุณจรเข้าพบสหัชชะดาวเป็นเกษตร ทำให้ดาวการงานของคุณได้สิทธิ์เป็นเกษตรด้วยนะ เพราะศุกร์เขาเป็นเป็นดาวสองเรือน เป็นเกษตรสองเรือน เพราะฉะนั้นดาวสหัชชะคุณเป็นเกษตร ดาวการงานคุณเป็นเกษตรด้วยนะ ดาวศุกร์เป็นดาวขุนคลัง เป็นดาวการเงินอีกดวงหนึ่ง เป็นเจ้าเรือนการงานของคุณเมื่อจรเป็นเกษตรทำให้การงานของคุณมั่นคงมีความก้าวหน้า จะติดต่อเจรจาเรื่องธุรกิจการงานคุณจะมีความสำเร็จอย่างดี เพื่อนสังคมจะชี้ช่องทางชี้ผลประโยชน์แนะนำสิ่งดีๆให้คุณ ยิ่งถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการติดต่อ การสื่อสาร การเป็นตัวกลางนายหน้าตัวแทนงานที่คุณต้องใช้คำพูด หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง จะทำรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำ คุณที่ตกงานอยู่นะ มีโอกาสที่คุณจะได้งานมากๆ แล้วก็จะมีความมั่นคงต่อไปในอนาคต เพียงแต่ดาวการงานที่จรอยู่ในภพสหัชชะทำให้งานของคุณอาจจะไม่ได้นั่งโต๊ะนะ งานของคุณต้องมี movement อาจจะต้องมีการเดินทางไปโน่นไปนี่แบบนี้เป็นต้น วันที่เก้ากันยาดาวเกตจรเข้าภพวินาศ เกตเข้าภพวินาศเนี่ยสิ่งสังเกตตัวเองนะ คุณจะมีเซนส์ดี เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรไม่ทำอะไร คุณจะตัดสินใจอะไรเนี่ย คุณลองสังเกตความรู้สึกของตัวเอง ถ้าสบายใจทำ ถ้าไม่สบายใจอย่าทำ รวมถึงคุณต้องดูแลตัวเองด้วย เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะเจ็บไข้ไม่สบาย แล้วเกตไปเล็งกับเสาเจ้าเรือนอริเนี่ย ระวังโรคเก่าจะกำเริบนะ ป่วยตอนนี้จะป่วยนานแล้วก็หาสาเหตุของโรคได้ค่อนข้างยาก วันที่ สิบเจ็ด กันยาดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณจรเข้าภพการเงินเห็นไหม สิงห์คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินสองอย่างพอนะ เป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักของชาวสิงห์ไปต่อไม่ต้องรอใคร ตัวคุณจรร่วมพุธเนี่ยเป็นคู่มันสมองคู่ไหวพริบเลย เพราะฉะนั้นคุณจะเฉลียวฉลาด คุณจะมองเห็นมองหาแต่ช่องทางการทำเงิน มีไอเดียดีๆ มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำเงินให้คุณได้ตลอดเวลา อย่างน้อยเนี่ยคุณจะเป็นที่ยอมรับนับถือนะ มีชื่อเสียงในแวดวงใกล้ตัวคุณเนี่ยต้องนับถือคุณ อาทิตย์ที่จรเจออังคารคู่ศัตรูทำให้คุณจะมีเรื่องใช้จ่ายมากหน่อยในช่วงนี้ เรื่องเงินเข้านี่ไม่ต้องห่วงสบายมากอยู่แล้วนะ หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ มันจะมีค่าใช้จ่ายมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุ การเจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือว่าต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ แล้วก็ระวังการตัดสินใจสักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้สิงห์จะอารมณ์ร้อนนะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยา ดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนปุตตะ และพฤหัสเจ้าเรือนมรณะจรเข้าภพอริ คุณที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วเนี่ย พอถึงตอนนี้นะ เพิ่มมาตรการดูแลขึ้นไปอีกนิดนึงนะ ไม่ต้องไปสนใจว่าใครเขาจะว่าคุณเวอร์วังดูแลตัวเองซะจนเวอร์ไม่ต้องนะ ดูแลเอาตัวเองก่อน เพราะตอนนี้เนี่ย มรณะมันแปลว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ พอมาจรอยู่ในภพอริ ไม่ใช่ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยคุณหายไปนะ ไอ้กฎลบๆเป็นบวกใช้ไม่ได้นะ มรณะอริแปลว่าถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วย คุณจะเดือดร้อน มันจะกระทบเรื่องงาน มันจะพักรักษาตัวนาน แล้วมรณะหมายถึงความประมาท ความพลั้งเผลอด้วย เพราะฉะนั้นจะทำอะไรตั้งสติรอบคอบดีที่สุดเลยนะ ศัตรูลับๆ ศัตรูที่มันไม่เปิดเผยตัวเนี่ยมันคอยจ้องอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องไม่ประมาทดีที่สุดนะ ใช้เหตุผลมากๆในทุกๆเรื่องรอบคอบเอาไว้ก่อนเลย ถ้าจะลงทุนอะไรใหม่ๆ เพราะดาวปุตตะหมายถึงการลงทุนหมายถึงเครดิตในเรื่องของการเงินการทอง ต้องระวังถ้าจะลงทุนจริงๆนะ ต้องรอบคอบเยอะๆ หรือถ้าเป็นไปได้ คุณชะลอการลงทุนไปก่อนเลย จะดีกว่านะ เดี๋ยวรอให้พฤหัสเดินดีก่อน พฤหัสเขาประมาณ แปด พฤศจิกาจะเดินจรกลับไป เอ่อ จะเดินกลับไปที่ราศีกุม พบปัตตานิแล้วเล็งรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ถึงตอนนั้น โอกาสดีๆมันก็จะเข้ามาหาคุณอีกรอบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะสิงห์ คุณมีสติตลอดเวลา คุณไม่ประมาท ไม่โมโห รอบคอบใจเย็นใช้เหตุผลมากๆ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีมากถึงมากที่สุดของคุณอีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่ง ทั้งเรื่องงานและทั้งเรื่องเงิน นี่คือภาพรวมของชาวสิงห์ในเดือนกันยายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า